ดูผลงานกันก่อนนะครับ ชงกาแฟที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเขาจะเรียกว่าแบบ slow bar ครับ เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการชงกาแฟที่คนชงกาแฟหรือว่าบาริสต้าต้องใช้ทักษะและสมาธิค่อนข้างสูง เพื่อทำออกมาให้รสชาติดี ถูกใจลูกค้าที่สุดหน้าตาของกาแฟต้องดีด้วยนะครับ นักข่าวได้คุยกับเจ้าของร้านกาแฟในอำเภอแม่แตงเขาบอกว่าช่วงเริ่มต้นอาชีพทำร้านกาแฟ ตอนที่ยังเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยครับได้ค่าตอบแทนค่อนข้างน้อย ถ้าทำอาชีพเดียวไม่พอกับค่าใช้จ่ายรายเดือนแน่ๆ
กาแฟหน้าบ้าน พยายามเราขายกาแฟหน้าบ้านเราขาย
แต่ด้วยความชื่นชอบและก็รักในการบริการ จึงเรียนรู้ทักษะต่างๆ จนสามารถเปิดร้านเป็นของตัวเองได้ครับ
คนได้ สมัยก่อนค่ารายได้ก็เป็นรายได้ขั้นต่ำพื้นฐานปกติของนักเรียนจบปตรีนักศึกษาจบปตรีก็มีรายได้ที่มีมาแต่ว่าเราใช้วุฒิการศึกษาที่จบปริญญาตรีเข้าไปสมัคร แต่ความรู้ความสามารถก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ของแต่ตัวละบุคคลด้วย บางคนจบบริหารมาอาจจะยังเก่งในเรื่องแบบนี้ อาจจะเหมาะกับร้านแบบนี้ บางคนจบอย่างผมจบ production มาก็จะมีความรู้เรื่อง production มาหน่อยในการทำงานอะไรเงี้ย รายได้ก็ ในอัตราเนี้ยกับการทำงานมาอาจจะมีงานแฝงเข้ามา ซอยย่อยเข้ามาให้เราทำมากกว่าเกินคำว่าบาริสต้าอะไรเงี้ย
ผู้ที่ทำงานด้านกาแฟในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนหนึ่งก็สะท้อนออกมานะครับเกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำที่อาจจะไม่สอดคล้องกับทักษะความรับผิดชอบ แล้วก็ภาระงานที่ต้องทำจนต้องรวมกลุ่มกันเป็นสหภาพแรงงานบาริสต้าจังหวัดเชียงใหม่กันแล้วครับ จุดประสงค์ก็คือมีการรวมกลุ่มคนที่ทำงานด้านกาแฟ ยกระดับคุณภาพชีวิตของการทำงาน พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็แนะนำสิทธิประโยชน์รวมทั้งสวัสดิการที่ควรได้รับในฐานะแรงงาน เพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างครับ
สมมุติว่า ผมมี skill เท่านี้ผมได้ค่าแรงขั้นต่ำถ้าผมมี skill อีกอันนึงอ่ะผมก็ยังได้ค่าแรงขั้นต่ำนะสมมติว่าผมชงกาแฟได้ผมก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำถ้าผมชงกาแฟและทำกราฟิกได้ ผมก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วกูจะพยายามไปเพื่อคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ reskill ตัวเองคุณจะเพิ่มทักษะตัวเองไปทำเพื่ออะไรในเมื่อแบบ มันไม่มีการรองรับโครงสร้างทางรายได้มันไม่รองรับให้คุณได้เติบโตจริงๆอะ passion ในการที่คุณจะขวนขวายมันก็หมดไปสรุปแล้วแรงงาน
ปัจจุบันถ้าไปดูข้อมูลจากเว็บไซต์เชียงใหม่ฉันจะดูแลเธอได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจกาแฟในภาคเหนือในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ ภาคเหนือมีพื้นที่ปลูกกาแฟมากกว่า 70,000 ไร่ และภาคเหนือก็ยังประกอบธุรกิจกาแฟมากที่สุดในประเทศไทย คิดเป็น29%ของมูลค่าทั้งประเทศนะครับ และอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปว่าเชียงใหม่ถือว่าเป็นจังหวัดที่ประกอบธุรกิจกาแฟมากที่สุดในประเทศณตอนนี้ครับ